สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Devilgamer นะครับ วันนี้ก็คงอยู่กับเกม Line Rangers Season 2 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีตัว Ranger ที่เป็นตัวเก่านะครับ แต่สามารถ Evo ได้นะครับ ซึ่งสามารถให้ Evo ได้ประมาณกลางเดือนเมษายนนะครับ แล้วก็มี skill ให้ได้ใช้กันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นตัวนี้นะฮะกินนารี Cony นะครับ 5 ดาวนะฮะสามารถ Evo ได้สูงสุดนะครับ 7 ดาวนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวตัวนี้กันนะครับ Hathor Cony นะครับ ซึ่งอัพเต็มเวล100แล้วนะครับ ความแรงในการโจมตี 67,000 นะครับ แล้วก็พลังชีวิตนะครับ 325,000 นะครับ เป็นสายโจมตี splash นะครับ ความเร็วในการโจมตีปกตินะฮะ ความเร็วในการเคลื่อนไหวเร็วมากครับ skill จะเป็น skill Ice Prison นะครับ หรือว่าเป็น skill คุกน้ำแข็งนะ น่าใช่นะครับ ชื่อไทย จะเหมือนกับไอตัวบาวน้ำแข็งนะ ออกมาตอน Season 2กำลังจะมานะครับ skill เขาจะเหมือนกันนะครับ ใช้แทนกันได้นะ แต่ที่ต่างกันคือแบบเวลา area stun นี่แหละฮะ ซึ่งตัวนี้นะ ก็คือถ้าโดน skill นะครับ ก็จะคูณ Attack 100% นะครับ ก็คือเท่ากับไอ้นี่นะพลังโจมตีนะ area damage ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ แล้วก็ทำลายพื้นที่นะครับ แล้วก็ทำการหยุดศัตรูชั่วขณะนะครับ หรือว่าทำให้ศัตรู stun นะครับ ก็คือแบบมึนนะฮะช่วงขณะนะครับ 2.1 วินะครับ ก็ประมาณ2วินะฮะ ซึ่งก็ถือว่าก็น้อยนะฮะ ไม่ค่อยเยอะนะครับ บาวไว้น้ำแข็งผมจำได้ว่าประมาณ น่าจะประมาณ 8 วินะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าใครมีนะครับเนี่ย ก็เลยเอามาดูไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรฮะตกกระป๋องไปแล้วนะครับ คนเขาไม่ค่อยเล่นกันแล้วนะฮะ ก็คือแบบผมมีไอ้บาว7ดาวนะเวล115นะครับ ก็เลย ยังไม่มีบาวสายน้ำแข็งนะครับ ก็เลยมาเทียบ skill กันไม่ได้ครับ แต่จำได้ว่ามากกว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ไอ้ตรง stun เนี่ยนะฮะซึ่งตัวนี้แบบ stun ได้น้อยนะฮะแค่2วิก็ถือว่าน้อยมากครับ ก็ต้องมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตัวพวกนี้ผมก็อาจจะเอามาช่วยนะครับ support ทีมเล็กๆน้อยๆนะฮะ แต่จะเน้นตัวนี้เป็นหลักนะครับ เรามาดูการพัฒนาหรือการอีโวของตัวนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ นี่นะครับกินนารีนะ กินนารีนี่รู้สึกว่าจะเป็นแบบอะไรอะตัวในวรรณคดีอะโบราณนะครับของไทยนะ5ดาวนะ ตัวนี้จะหาได้จากการเปิดกัชชาปองนะฮะ หรือว่ากัชชาอะไรนะฮะ ได้มาเป็นตัวที่มีมาตั้งแต่ Season 1แล้วฮะ แล้วก็ไม่มี drop ครับ ไม่มี drop ตาม map นะ แล้วก็นี่ก็6ดาวครับ เป็นเฮอร์มิท Cony นะ ซึ่งก็แปลกอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าทำไม5ดาวเป็นในวรรณคดีของไทยนะ แต่ทำไม6ดาวนี่เป็นเทพกรีกพัฒนามาอย่างไงครับ จาก ไทยอยู่เป็นแบบไปเทพกรีกแล้วนะฮะ6ดาวนะครับ และ7ดาวนี่ไปยักกันใหญ่เลยนะฮะฮาร์เทอร์นะครับ โอเคมาที่ step การรีวิวของผมเนี่ย ก็คือจะเอานี่นะฮะคือแบบ6ดาวนะเป็น master นะครับ ว่าควรที่จะอัพเป็น7ดาวหรือเปล่านะฮะเพราะจากที่บอกไปครับว่าถ้าเป็น master นะครับ cooldown ในการเรียกใช้มันจะเร็วกว่าปกติถึง2เท่านะกว่าไอเนี่ยถึง2เท่านะฮะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะผมที่จะไปทดลองกันให้ใช้นะครับมาดู status ก่อนนะฮะก็คือเนี่ยไอตัวนี้นะครับ master นะครับ Hermit เนี่ยพลังโจมตีแค่ 33,000นะครับแล้วก็พลังชีวิตแค่ 203,000นะครับ แล้วมาดูกันนะครับฮาเธอร์นะครับดูนะฮะต่างกันเป็นเท่าตัวครับมันก้าวกระโดดมากครับเพราะปกติบางตัวแค่ต่างกันไม่กี่พันนะครับแต่นี่โอ้โหต่างกันเป็นเท่าตัวแค่นี้ก็ <laughs> รู้แล้วนะครับว่าควรจะอัพหรือไม่นะครับ 33,000นะครับอันนี้ก็เป็น 67,000นะครับ แค่นี้ครับแล้วเลือดต่างกันประมาณเกือบ 100,000 ได้ครับนี่นะ 90,000 กว่าๆนะครับเอ้ยไม่ถึง 90,000 ประมาณ 80,000 90,000 เนี่ยนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะฮะเผื่อบางคนไม่อยากอัพนะครับ แบบอยากเก็บ6ดาวไว้นะเพราะมันแบบมันเรียกใช้ได้ไวอะไรอย่างงี้นะก็มาลองดูกันนะครับ180แล้วกันครับเอาด่านที่ไม่ค่อยยากหน่อยนะเพราะจะไม่ใช้ตัวชนมากนะครับมันดูแบบปวดหัวนะเหมือนครั้งที่แล้วนะแล้วในคลิปต่อไปนะครับผมก็จะรีวิวไอตัว Yellow 7 ดาวนะครับ ความเร็วในการเคลื่อนไหวเขาเท่ากันนะฮะ2ตัวนี้นะ แล้วก็ตำแหน่งในการยิงเขาก็เท่ากันอยู่เหมือนกันนะครับ2ตัวนี้นะ เพราะนะครับบางตัวนะครับที่แบบ Evo เป็นตัวที่เขาใช้ skill แล้วนะ ผมสังเกตนะว่าบางตัวแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะคือมันจะแบบไปอยู่ข้างหน้ากับไอตัวที่ไม่มี skill นะ ก็คือ7ดาวอะไรเงี้ยมันจะไปอยู่ข้างหน้านะครับ เหมือนคล้ายแบบเขาเรียกว่าอะไรฮะรัศมีในการโจมตีมันใกล้นะครับมันใกล้กว่าตัวที่ไม่มี skill เนี่ย แต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะ cooldown ค่อนข้างนานนะครับนี่ขนาด master นะยัง cooldown ถือว่าค่อนข้างที่จะนานอยู่นะครับแล้วถ้าเป็น ธรรมดานะโหยิ่งนานเลยครับหลับตื่นหนึ่งยัง cooldown ไม่เสร็จเลยนะ นานน่าจะนานพอๆกับไอ้พวก8ดาวเลยมั้งฮะถ้าจับเวลาได้ประมาณแบบเป็น10วิได้อยู่มั้งครับเนี่ย ไอ้ master นี่ก็ประมาณ5วิได้ครับ cooldown เนี่ย ก็อย่างที่บอกไปนะครับเมื่อกี้นี้นะว่า เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวนี้นะครับ Luxury Yellow นะเรามาติดตามกันดูกันตัวนี้ค่อนข้างที่จะโหดนะครับ ในสาย PVP แล้วเก็บเลเวลนะถือว่าเป็นตัวที่น่ากลัวนะครับตัวหนึ่งนะแล้วก็คอยติดตามชมแล้วกันนะครับ กำลังเก็บเลเวลอยู่ฮะแล้วก็ไอตัว Explo Cine นะครับก็ดูก่อนนะว่าจะรีวิวดีหรือเปล่าครับเพราะมันเป็นตัวเก่าแล้วนะแต่ผมเพิ่งเก็บเป็น Super Master ได้ไงก็ลองดูก่อนอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะรีวิวดีหรือเปล่านะครับก็ติดตามชมได้นะครับ Subscribe ไว้ได้นะฮะด้วยแบบพลังชีวิตมันค่อนข้างน้อยครับแค่200,000 กว่าๆนะครับถือว่าน้อยนะครับเดี๋ยวก็ตายนะครับถ้าแบบเอาเป็นเพราะมันแบบโจมตีใกล้ด้วยไงฮะ มันกว่าจะไปโจมตีมันก็ต้องไปประชิดศัตรูนะเหมือนเป็นสายโจมตีประชิดนะฮะเอามาใช้อย่างนี้มันก็ไม่คุ้มกันนะครับนะก็เลยจำเป็นที่จะต้อง evo นะใช้ดีกว่าครับเพราะมันจะมี Ice Prison นะ ถือว่าน่าใช้มาอีกระดับหนึ่งนะได้เวลาสมควรแล้วก็อีโวนะฮะผมเก็บมากว่าจะได้นะครับก็ไปเก็บในที่บอกนะ stage พิเศษนะครับ6ดาวมีเก็บอยู่มาช่วงนี้นะ แต่บางทีก็โอกาสได้ก็ยากเหลือเกินนะครับนะอัพไปเลยละกันนะครับ เพิ่มขึ้นมาก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ 15,000ได้มั้งครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างตีแรงนะครับตัวนี้นะ ตีแรงแล้วก็เลือดเยอะพอสมควรนะครับ เสียดายครับเขาน่าจะเพิ่มเวลานี้สักวิ2วิก็ยังดีนะครับมันน้อยไปนะครับวิเดียวได้2วินะ น้อยมากนะแล้วก็ตัวนี้ก็ไม่ได้พูดถึงเลยนะเอาแค่เกินๆนะนิดหน่อย ใช้ด่านประจำเลยแล้วกันนะฮะ เอาตัวมาร์คเจมมาช่วยฮิวนะ support ทีมนะครับ นี่นะ เดี๋ยวดูรัศมี skill นะครับ ใกล้มากนิดเดียวเองนะครับ ไม่ค่อยไกลนะครับ มันจะอยู่แค่กระจุกแค่หน้านะครับนิดหน่อยนะครับ ประมาณ2ช่องนะครับ 2-3 ช่องนะ หรือว่าตัวหลังเดินมายังไม่โดน skill เลยนะ คือจะอยู่แค่กลุ่มข้างหน้านะครับ หรือว่ากลุ่มข้างหน้าเท่านั้นนะ ถ้าเจอแบบศัตรูที่แบบ อะไรอ่ะเป็นฝูงยิงอยู่ข้างหลังครับก็จะจัดการไม่ได้นะเราก็จะตายก่อนนะครับ แต่ก็ช่วยถ่วงเวลาไว้ได้นะครับถ้าเจอศัตรูแบบ อย่างนี้นะ คือตีใกล้นะครับ แล้วเราก็มีแบบไอตัวฮิวไว้อยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยช่วย support ทีมอีกทีนะเข้าไปเล่น PVP ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับ โดยเฉพาะเอามาหยุดไอตัวนั่นนะ ไอบาวนักสืบนะ ไอที่ใช้ skill สายโล่นะ ถ้าหยุดทันนะครับก็น่าจะดีอยู่นะฮะ แต่ส่วนใหญ่บางทีก็อาจจะไม่ค่อยทันนะเพราะมันใช้ skill เร็วนะ โอเคเดี๋ยวมาดูมันจัดการบอสกันนะครับว่า skill เราจะถึงบอสหรือเปล่านะครับ ถึงหรือเปล่าเนี่ย อ๋อถึงนะครับ ถึงหรือว่าไอตัวนั้นตายก่อนก็ไม่รู้นะแต่ก็โหดอยู่นะครับ ฆ่าบอสแป๊บเดียวตายเลยครับมองไม่ทันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอหยุดแล้วกันนะ แค่นี้ก็น่าจะถล่มฐานได้แล้วนะครับ เพราะพลังโจมตีถึง 80,000 นี่คือเยอะนะครับ ถ้าเทียบในแพทเก่านี่คือ8 ล้านเลยนะครับ โหโหดมากครับ โอ้โห เอามาทำไมแซน ตอนที่ผมหาแม่งไม่ได้นะครับไอ้ด่านนี้นะ แต่ตอนที่ไม่หามันได้จังได้จังนะครับ โอเค เสียดายนะครับ ถ้าตัวนี้แบบมันถอยหลังไปหน่อยนะครับ แบบ ตีไกลขึ้นมาอีกหน่อยนะจะดีนะ มันค่อนข้างที่จะไปอยู่ใกล้นิดนึงนะครับ คือจะโดนศัตรูแบบถ้าไปเล่นใน PVP นะครับ โอกาสที่เราจะโดน skill ของศัตรูฝั่งนู้นเนี่ย ง่ายมากเลยนะ แค่แบบมันปาถังพิษมาอะไรมาก็เรียบร้อยตายกันหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยังดีที่มันเคลื่อนไหวเร็วมากนะ ถ้าเคลื่อนไหวช้าอีกคือหมดกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ ไม่น่าใช้อะไรนะ มาลองดูกันนะครับ กับคะแนนที่ 2,800 นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะนะครับ ศัตรูก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ ลืมกดเพื่อนอีกนะ ดูไม่รู้จะชนะไปเลยนะ เรียกมาแล้วครับ สังเกตว่าเขาจะเดินไวกว่าไอ้นั่นอีกนะฮะ ไวกว่าแซมนิดหนึ่งครับ นี่เดินจริงครับ แทบไม่เห็นผลเลยนะ แซนนี่ก็เดินไวนะครับ เป็นตัวที่โหดตัวนึงครับแซนนะฮะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาหยิบมารีวิวนะ เพราะมันเป็นตัวเก่าแล้วนะ แต่ผมเพิ่งได้ Super Master มาประมาณ เดือนที่ผ่านมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เอามาเล่น PVP นี่นะฮะ เขาเดินมาถ้าเขาโดน skill พวกนี้ก็ตายหากันหมดเลยนะ ฮาร์เธอร์นะครับ เอาใหม่ฮะ เอาเดี๋ยวจริงแล้วนะฮะ ไม่ใช่ไหมไอ้นั่น level up อะผมไปหยิบตัวผิดมาแน่เลยอะ อ้าวปีไปน้ำหายเนี่ย สับสนนะครับ ไม่น่าทำไมมันดูกากๆ ไอ้นี่ผมได้มาตอนกิจกรรมนะครับไอ้ตัวนี้นะ มาเกิดมานะครับ ก็เลย มัวหยิบใส่เข้าไปอีก ศัตรูช่วงนี้เก่งค่อนข้างเก่งนะครับ ในกับคะแนนที่ 2,800 นะครับ จะมีพวกเนี่ยบาวนักสืบเนี่ยผมโคตรเกลียดเลยนะ นี่นะสามารถหยุดบาวนักสืบไว้ได้อย่างที่ผมบอกนะ แล้วก็ตายไปแล้วนะบาวนักสืบ แล้วผมก็โดน skill ไอ้อะไร Monkey King นะครับ skill มันโหดนะครับตัวนี้นะ โดนแล้วนะ โอ้ย ไม่ไหวแล้วนะ ผมมาเล่นนี่ผมอันดับจะตกเอาไหมเนี่ย เล่นอันดับไม่ขึ้นเลยนะครับ มีแต่ร่วงๆกับร่วงๆนะครับ ตาเมื่อกี้ผมแพ้ไปนะ ว่าจะตัดออกอยู่นะครับ บอทมันฉลาดใช้ไอเทมนะครับ โอเค ได้เวลาผมแล้วนะ นี่เขาฉาด skill โอ้โหแล้วพัดไปนะฮะ ไม่ให้เข้าถึงฐานเลยจริงๆนะครับ อือหือ อือหือ ถ้าเราเรียกมาได้รวมๆนะครับไอตัวฮาร์เทอร์นะ มันจะใช้ skill ได้ถี่นะครับนี่ครับก็เหมือนคล้ายแบบเราแบบใช้ item freeze อยู่แบบตลอดเวลานะครับ พอๆกับบาวสายน้ำแข็งนะฮะ ยิ่งถ้าเราอัพเป็น super master ได้ยิ่งจะโหดมากครับ ถ้าแบบเขาไม่มีตัวยิงไกลนะครับก็คือมีแต่ตัวไปตีประชิดนะครับสำหรับศัตรูนะ เราก็จะสามารถจัดการเขาได้อย่างง่ายดายนะครับแต่ถ้าไปเจอไอ เอลิก้านะครับหรือว่าไอตัวอะไรอะตุ๊กตาลมลุกนะฮะไอ้นั่นนะโหดนะครับมัน ตีไกลมากผมโคตรเกลียดเลยนะมันเป็นสายพิษที่โหอยู่หลังสุดเลยนะฮะแล้วก็ใช้พิษโอ้โหโกงมากจริงครับนี่ตัวนี้นะเดี๋ยวเอาให้ดูนะผมก็ยังไม่ได้เก็บนะตัวนี้นะเก็บไม่ได้แล้วด้วยนะมันไม่มีแล้วนะต้องเอากบแดงอัพอย่างเดียวนะนี่นะ <coughs> โหดครับตัวนี้นะใครมีก็ถือว่า อัพเป็น super master ยิ่งจะโหดเข้าไปใหญ่นะครับแล้วก็เอาตัว บาร์นักสืบนะไว้ชนข้างหน้านะแล้วก็ไอตัวนี้ support เนี่ยโอ้โหเป็นทีมโคตรโหดจริงครับก็วันนี้ก็น่าจะเห็นผลแล้วนะครับกับไอตัวนี้นะ หวังว่าเพื่อนๆจะเลือกที่จะอัพถูกนะฮะ ก็ผมให้คะแนนความน่าใช้ของตัวนี้นะฮะ 8.5 แล้วกันนะครับถือว่าเป็นตัวสาย splash ที่ตีแรงครับ แต่เลือดเขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเยอะอยู่นะน้อยอยู่แต่ก็ไม่ถือว่าน้อยจนรังเกียจนะครับก็กลางๆนะนั่นแหละฮะมันมีดีที่มันเคลื่อนไหวเร็วนะเร็วมากครับ แต่โจมตีมันโจมตีไปอยู่ใกล้ไปหน่อยนะครับข้อเสียตรงนี้นิดเดียวฮะแล้วก็พบเจอกันใหม่ในวิดีโอครั้งหน้านะครับถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ได้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ